สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ หลังจากที่ลง มื้อวานมื้อคืนนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่เที่ยงคืนจนตีหนึ่งเนาะค่ะนอนหลับนี่จากโทรศัพท์แล้วกะจะมาลงคลิปต่อนะคะคุณผู้ชมลงรัฐบาลไทยต่อค่ะเมื่อคืนลงฮานอยลงลาวสตาร์เรียบร้อยเบิดแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีลาวพัฒนามาต่ออีกเด้อค่ะคุณผู้ชมบัดนี้มื้อแลงเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะตอนแลงพุ่นละ ค่ะมื้อนี้ก็จะลงแนวทางของ มื้อคืนเจ้แดงเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นอยากให้ลงเลขเนาะค่ะเพิ่นหาตัวเลขให้จินตนาลงช่องพอให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเพิ่นแบ่งปันมาจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณเจ้แดงที่คิดฮอดคิดถึงอยู่ตลอดเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็อยู่ไกลกันนิดนึงก็ คือบ่ไกลเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ส่งให้มีตัวเลขแนวทางใดอันดีๆเพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะคุณผู้ชมอันใดที่ตัวเลขเพิ่นเข้าดีๆเนาะค่ะเพิ่นก็อยากให้คนเห็นนำหลายๆเนาะค่ะอยากแบ่งปันมา อยากให้คนทางช่องจินตนาเห็นเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็เลยให้มาค่ะจินตนาก็เลยฟ้าวเขียนลงแล้วก็จะลงต่อกันไปเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมื้อนี้ คลิปแรกค่ะ คลิปแรกเอาของคุณเอกชัยก่อนนะคะคุณผู้ชมคุณเอกชัยจินตนาเขียนไว้เจ้แดงสั่งลุยค่ะเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนชื่อเป็น หวยคนสกุลจันทร์นะคะ หวยสกุลจันทร์ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นแบบนี้นะคะเนาะ จินตนาก็ใส่หมึกสีดำเขียนมาขึ้น หมึกน้ำเงินหมดเกลี้ยงค่ะสีแดงก็หมดไปนำกันค่ะคุณผู้ชมลืมเบิ่งค่ะ นำออกคักๆเอาค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยวันที่1 เมษายน 2567ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะได้ลงแนวทางของคุณเอกชัยเนาะค่ะเจ้แดงสั่งลุยงวดแรกจินตนาได้ของเพิ่นมาลงอยู่ค่ะเพราะว่าไปหาฮอดบ้านเจ้แดงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยยื่นให้เลยค่ะหลังจากนั้นมาจินตนาก็บ่กล้าขอเพิ่นเอามาลงค่ะคุณผู้ชม ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้เฮาเนาะค่ะเนาะพอดีเพิ่นก็เลยให้ของคน หวยสกุลจันทร์มาค่ะจินตนาก็เลยได้เอาของคุณเอกชัยนี่มาลงก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นของ หวยสกุลจันทร์ค่ะ ลงต่อเป็นรัฐบาลไทยต่อๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะลง คืนนี้ถ้าบ่ดึกมากจินตนาก็จะลงลาวพัฒนาของพ่อเซียนยอดเด้อค่ะ ของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ พ่อส่งให้ตรงเวลาดีดีค่ะคุณผู้ชม เวลาเฮ็ดแล้วปุ๊บ บอกปั๊บ รู้สึกว่าพ่อก็รู้เลยว่าต่อไปเป็นอีหยังซี้นะคะ เพิ่นก็ส่งให้หลายๆช่องเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดให้มา จินตนาก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อเด้อ ขอบคุณที่ส่งตัวเลขแนวทางเป็นรัฐบาลไทยก็ลงมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ของพ่อเซียนยอดค่ะ เซียนยอดบุรีรัมย์ แล้วก็เพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว จินตนาก็จะลงถ้าค่ะ ถ้ามันบ่ดึกหลายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าดึกมากก็อยากพักผ่อนนำค่ะ สุขภาพบ่ดีค่ะ น้ำหูก็ไม่เท่ากันคุณผู้ชม เว้าก็บ่ได้ยินเสียงเจ้าของ บางครั้งอาจจะพูดเสียงเบาเนาะค่ะคุณผู้ชม เสียงพูดคุยอาจจะเบาค่ะ คือมื้อวานหลาน <laughs> ข้างบ้านค่ะคุณผู้ชม ไอ้ตัวน้อยเพิ่ง 10 ขวบก็บ่น้อยหรอกค่ะ เขาน้ำหนัก 90 แล้วค่ะคุณผู้ชม เพิ่นอ้วน เพิ่นน้ำหนัก 90 กิโลนี่ล่ะค่ะ เป็นเด็กน้อยข้างบ้านค่ะคุณผู้ชม ลูกหลานข้างบ้านเพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นฟังยายอัดคลิปแล้ว คลิปแรกเนาะค่ะคุณผู้ชม พอตาอัดแล้วแล้ว เพิ่นก็เลยสงสัยค่ะ เพิ่นเลยว่า ทำไมไม่บอกคลิปต่อไปว่าจะลงอะไร เวลาต้องบอกให้ละเอียดแล้วสั่น เพิ่นว่าค่ะคุณผู้ชม ว่าเป็นเสร็จแล้ว พออัดคลิปแรกแล้ว ยายก็บ่ได้เว้าเนาะค่ะ บัดนี้คลิปที่สองกำลังจะเบิดเวลา เพิ่นสังเกตแล้ว เพิ่นเลยย่างไปเขียนใส่กระดาษ เอามา <laughs> วางตรงหน้ายายเห็นว่า บอกระบุเวลา แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรพะนะคุณผู้ชม <laughs> มีผู้กำกับค่ะ จินตนาก็เลยจะถือโอกาสนี้เนาะค่ะเนาะ เหมือนมีคนมาเตือนค่ะ ว่าให้เว้าแหน่เด้อ คลิปต่อไปเป็นหยังซี้เนาะค่ะคุณผู้ชม เอา ความการขัดข้อง <laughs> การเกิดปัญหาก็เลยกลายเป็นเอามาเป็นข้อคิดแล้วก็ปฏิบัติค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเลยเด้อค่ะคุณผู้ชมเนาะ ของคุณเอกชัยค่ะ ค่ะ ตัวเลขของคุณเอกชัยค่ะคุณผู้ชม วันที่ 1 เมษายน 2567 ค่ะ เจ๊แดงสั่งลุยค่ะคุณผู้ชม ของคุณเอกชัยเพิ่นได้วางในช่องของเจ๊แดงตลอดเด้อค่ะคุณผู้ชม เจ๊แดงคนเดิมนะคะ เพิ่นแบ่งปันให้จินตนามาเนาะค่ะคุณผู้ชม แบ่งให้มาพี่ให้น้องในช่องจินตนาได้เบิ่งนำว่าซั่นค่ะ จินตนาก็เลยได้ตัวเลขแนวทางของคุณเอกชัยมาลงเนาะค่ะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ เด่นบนค่ะคุณผู้ชม เด่นบน 2 กับ 7 ค่ะ 2 กับ 7 อันนี้เป็นอันแรกของเพิ่นนะคะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเพิ่นเน้นให้เป็นโค้งสุดท้ายหรือเปล่ากะรอเบิ่งอีกค่ะคุณผู้ชม รออีกคลิปต่อไปค่ะ แล้วก็ให้ 2 กับ 7 มาค่ะ ตัวเป็นตัวเด่นนะคะคุณผู้ชม เด่นบนค่ะ 2 กับ 7 แล้วก็ 20 22 27 28 74 75 77 แล้วก็ 78 ค่ะคุณผู้ชม 78 ออกแล้วจะออกอีกไหม 7 จะมาไหม หรือว่า 2 จะมาค่ะคุณผู้ชม เบิ่งซอยกันเด้อค่ะ ตัวเลขเพิ่นมีเข้ามีหลุด แต่เพิ่นเคยให้เข้ามาตลอด เพิ่นก็มีชื่อเสียงพอสมควรค่ะ อยู่ในช่องของเจ๊แดงคนเดิมค่ะคุณผู้ชม เจ๊แดงเพิ่นแบ่งปันให้มา แล้วก็เพิ่นมีประวัติอยู่ในนั้น ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นประวัติของเพิ่น ของคุณเอกชัย ก็ไปเบิ่งย้อนหลังของอยู่ในช่องเจ๊แดงเนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจินตนาก็เพิ่งมีเปิดช่องมาก็ได้ของเพิ่นมาลง ประวัติก่อนเพิ่นก่อนหน้านั้นเพิ่นก็พอสมควรอยู่ค่ะ ก็คือเลขเพิ่นเข้าดี เดินดีอยู่นะคะคุณผู้ชมเนาะ เชื่อถือได้ค่ะ แล้วก็เข้าไปเบิ่ง แล้วก็วิเคราะห์นำกันนะคะคุณผู้ชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม 78 จะมาบ่ หรือว่า 75 ที่เพิ่นวิเคราะห์กันเนาะค่ะเนาะ ก็ซอยกันวิเคราะห์ค่ะคุณผู้ชม คอมเมนต์ใต้คลิปนำก็ได้ค่ะ ว่าตัวใดเป็นตามา เป็นใดบ่ ตัวใดบ่เป็นตามาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ เด่นล่างค่ะ 2 กับ 3 ค่ะ เด่นล่าง 2 กับ 3 72 73 82 83 แล้วก็ 92 93 ค่ะคุณผู้ชม รู้สึกว่า 72 82 92 ก็งามอยู่ค่ะคุณผู้ชม 73 83 93 เนี่ย 73 ก็บ่ออกมานานแล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะ แล้ว 93 สินะก็บ่ได้ออกมานานแล้วค่ะ หรือว่าจั่งใดหรือจินตนาลืมค่ะคุณผู้ชม เบิ่งซอยกันค่ะ ตัวเลขของคุณเอกชัยค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม มีเด่นบนเด่นล่างด้วยเด้อค่ะ เบิ่งดีๆ ค่ะ เด่นบน 2 กับ 7 ค่ะ เด่นล่างก็ยังมี 2 กับ 3 นะคะ 2 นี่คือไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะคุณผู้ชม สังเกตเพิ่น แต่ 2 ล่างเนี่ยคือมี 7 มี 8 มี 9 ประกบค่ะ แต่เด่นบน เด่น 2 บนน่ะ เพิ่นจะประกบกับ 0 กับ 2 กับ 7 กับ 8 ค่ะ เท่านั้น ไม่มี 9 นะคะคุณผู้ชม ค่ะ เด่นบนนะคะ สังเกตเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ จินตนาก็ได้มาเมื่อกี้นี้ชุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ได้ 27 มาชุดหนึ่งค่ะ ค่อยๆ ซื้อไปเนาะค่ะคุณผู้ชม ซื้อมื้อละนิดมื้อละหน่อยค่ะ ได้ 117 เอ้ย 1127 ว่าจินตนาได้มาเมื่อกี้นี้ค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้าเบิ่งช่องจินตนา Channel กดติดตามนำเด้อค่ะคุณผู้ชม กดติดตามจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์ให้จินตนานำแน่ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากแชร์แบ่งปันตัวเลขก็แชร์ให้คนนั้นคนนี้ คุณผู้ชมก็แชร์เลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะคุณผู้ชม ขอให้ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน จงโชคหมานๆ จงโชคหมานๆ เด้อค่ะคุณผู้ชม ให้โชคเข้า ให้ร่ำรวย ให้เบิดหนี้เบิดสินทุกคนค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆ คนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ